ให้ตายเถอะ นี่มันไม่ใช่ความฝันใช่ไหม ไอ้ความเจ็บปวดเจียนตายที่เกิดขึ้นมันคืออะไร ตอนนี้ผมอยู่ในนิยายสายดาร์กและเพิ่งตระหนักได้ว่าตนเองตายไปแล้วถึง2 ครั้ง ระบบแจ้งเตือนว่าเหลืออีก1ชีวิต จากตอนที่แล้วเป็นฉาก NC แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ น้องสล็อตจะไม่เฉลยว่าสรุปน้องพีโดนกินหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ไปอ่านเอาเองนะครับ แล้วเรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไง ติดตามครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ บทที่ 11 เจ้าชายจับผมนั่งพิงไหล่ รูดซิปเตรียมปลดอาวุธขนาดใหญ่ จนผมเบิกตากว้าง ขนลุกชันทั้งล่าง ทันใดนั้นเสียงนาฬิกาดังบอกเวลาเที่ยงคืนพอดิบพอดี เรียกสติผมกลับมาได้ทัน ยามเขาเผลอไผลผมกำมือชกเข้าไปที่เบ้าตาอย่างแรง จนหงายหลังลงไปนอนกองกับพื้น โอ๊ย ชายหนุ่มร้องลั่น ผมรีบซอยเท้าวิ่งหนีลงบันไดทันทีอะ เกือบหน้าขมำกับพื้นแล้ว ไอ้รองเท้าบ้า ดันมันหลุดระหว่างทาง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ติดแน่นทนทานเหลือเกิน ผมขบกรามแน่นอย่างแค้นใจ ก้มตัวลงหยิบมันกลับไปด้วย อึ๊บ อึ๊บ เผลอออกเสียงดังยามดึงรองเท้าแก้วนี้ออกจากพื้น มันดื้อครับ เล่นฝังตัวแน่นถึงขั้นแทงทะลุบันไดหินกันเลยทีเดียว เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วอยู่ทางนี้ บ้าชิบ ผมหันไปมองด้านหลัง เห็นทหารหลายนายในชุดเครื่องแบบสีแดงโดดเด่นกำลังวิ่งแถวเรียงหนึ่งกันลงมาทันที ฮึบฮับฮึบฮับฮึบฮับ ถ้าถูกจับได้ ผมอาจตายด้วยข้อหาทำลายร่างกายคนในราชวงศ์ต้องโทษประหารหัวสุนัขแน่ ตัดสินใจปล่อยมือจากรองเท้าแก้วข้างนั้น โกยชายกระโปรงขึ้นในท่าเตรียมพร้อม แล้วกึ่งวิ่ง กระโดดลงบันไดพร้อมรองเท้าแก้วอีกข้างที่ยังคงติดแน่นเท้า วิ่งหนีไม่คิดชีวิต ตอนนี้ทหารหลายนายใกล้เข้ามาจนเกือบคว้าไหล่ผมไว้ได้อยู่แล้ว ตายแน่ตายแน่ บันไดช่างยาวเหลือเกินกว่าถึงด้านล่าง เสียงตะโกนดังลั่น หยุด อย่าขยับ ผมคิดในใจ หยุดก็โง่เด้ เห็นตัวโง่ไง ระบบกล่าวแทรก ขอตอบแทนได้ไหม ไม่ช่วยก็หุบปากไปเลย ผมมุ่ยหน้า วิ่งกระโดด ในท่ากระต่ายขาเดียวไม่หยุด คิดในใจไม่รอดแน่ตู คืนนี้คงได้กินข้าวแดงในคุกแล้ว ทหารพวกนั้นวิ่งตามอย่างไม่ลดละ โชคดีที่รถฟักทองวิ่งออกมารับด้วยความรวดเร็ว แถมเปิดประตูกว้าง ผมพุ่งตัวกระโดดขึ้นรถฟักทองนรกคันนี้ทันที เหมือนถ่ายหนังที่รถวิ่งมาด้วยความเร็วสูง แล้วตัวเอกกระโดดเข้าไปนั่งในรถได้อย่างสง่างาม ทว่าภาพลักษณ์ในหนังกับความเป็นจริงต่างกันลิบลับ ตอนนี้หัวผมทะลุผนังฟักทองจนเป็นรู รถฟักทองม้วนตัวอย่างสวยงามวกกลับไปยังทางออก ผมมองผ่านหน้าต่างช่องพิเศษ เห็นทหารโวยวายลั่นที่ทำภารกิจไม่สำเร็จ แม้จะมีเศษฟักทองล่วงหล่น แต่เส้นผมก็ยังคงสวยเป๊ะเวอร์ ถอนศีรษะออกจากรูนั้น ก็มานั่งถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อไม่มีเหล่าทหารกล้า วิ่งตามรถฟักทองได้ทัน เจ้ารถฟักทองวิ่งไปด้วยความเร็วนรก ทว่าเวทมนต์นางฟ้าเริ่มเสื่อมลงแล้ว เอ๊ะ นั่นอะไรหลุด เหมือนผมจะเห็นอะไรกระเด็นออกไป อ๋อ ก็แค่ ล้อฟักทองฝั่งเดียวเท่านั้น ดวงตาเบิกกว้าง เมื่อรถฟักทองส่ายไปมาไม่หยุด ผมตะโกนเสียงดังลั่น ลดความเร็วลงสิโว้ย แต่ความเร็วไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อย โอ้พ่อแก้วแม่แก้ว ผมกำลังจะตายเพราะนั่งรถฟักทองที่ขับเกินขนาดความเร็วที่กฎหมายกำหนด ระบบกล่าวปลอบใจ เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้โฮสฟังแล้วจะได้ใจเย็นๆไม่ตื่นตกใจจนขาดสติ นานๆทีไอ้ระบบนี่จะญาติดีกับผม งั้นลองฟังดูก็ได้ เสียงพระสวดดังก้องหัว กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา ตอนนั้นผมขมวดคิ้วลุ้นตัวโก่ง เพิ่งมีสติฟังดีๆ ไอ้ระบบชั่ว ตูยังไม่ตายโว้ย ยังไม่ต้องสวดงานศพก็ได้ ปิดไปเลย ปิดไปเลย ล้อแรกหายไป ล้ออีกข้างก็กำลังจะหลุด แต่ความเร็วไม่ลดลงแม้แต่น้อย ผมเครียดจัด หันมองทางหนีทีไล่ไม่หยุด ต้องมีเบรกที่ไหนสักแห่งสิ น่าเสียดายที่นางฟ้าแม่ทูลหัวไม่เคยคิดถึงปัญหาข้อนี้ ยามออกแบบจึงมีแค่ตัวฟักทองกับล้อรถเท่านั้น เธอควรถูกส่งเข้าไปอบรมที่กรมการขนส่งทางบก ผมก้มหน้า มองเท้าตัวเองที่มีรองเท้าแก้วติดแน่น เหมือนคนเจอโอเอซิส รองเท้าแก้วสั่นเทาอย่างหวาดระแวง ไม่มีเวลาแล้ว ผมกระทืบเท้าอย่างแรงจนพื้นฟักทองทะลุเป็นรู และปักรองเท้าแก้วลงไปที่พื้น จนได้ยินเสียง เอี๊ยดแม้ชื่อมันคือรองเท้าแก้ว แต่กลับทนมือทนเท้าทนทานการเสียดสี ตอนนี้รองเท้าลุกเป็นไฟ รถฟักทองเริ่มเคลื่อนที่ช้าลงเรื่อยๆ รถตัดผ่านตลาด โชคดี ตอนนี้ดึกมาก มีแค่คนเมาที่กระโดดหลบกลิ้งไปข้างถนน รถฟักทอง หัดดูคนบนถนนด้วย อีกไม่นานก็จะถึงบ้านผมแล้ว ทว่ารถฟักทองกำลังเสื่อมสภาพ ผมแทบจะจูบพื้นขอบคุณพระเจ้า เจ้ารถฟักทองจอดจนสนิทอย่างปลอดภัย ตอนนี้กลายเป็นซุปฟักทองไปแล้ว ในจังหวะที่ผมกระโดดวิ่งไปมาดับไฟที่เท้า เสื้อผ้าค่อยๆกลายสภาพเป็นเส้นเละๆไปกองกับพื้นทันที ตอนนี้ผมกลายเป็นชีเปลือยที่สวมรองเท้าแก้วข้างเดียว โล่งใจผมถอดรองเท้าได้สำเร็จ อยากโยนทิ้งนัก แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรปกปิดเจ้าชายน้อยที่เริ่มหนาวสั่นจนหดตัว เอาวะ หยิบรองเท้าแก้วมาปิดเจ้าหนูน้อยดีกว่า รองเท้าแก้วสั่นไหวไปมาไม่หยุด มันอยากฟ้องกรมแรงงาน กรมอาญา กรมรองเท้าแห่งชาติ หากไม่มีมันจะเป็นตัวตั้งตัวตีจัดตั้งองค์กรรองเท้า เพื่อเอาผิดนายจ้างที่ใช้รองเท้าอย่างผิดวัตถุประสงค์ ผมขู่ อยู่นิ่งๆ ไม่งั้นโดนโยนทิ้งแน่ มันยอมอยู่นิ่งอย่างจำใจ นึกอิจฉารองเท้าแก้วอีกข้าง ที่ได้อยู่สบายบนเบาะกำมะหยี่หรูหราในวัง มันกลับต้องมาสัมผัสกับปิกาจู มันคือรองเท้าแก้วสุดพิเศษ ทว่ามีชีวิตอาภัพเหมือนฝาแฝดที่เกิดโดยพ่อแม่คนเดียวกัน อีกคนพลัดพรากได้รับการเลี้ยงดูโดยคนร่ำรวย ส่วนอีกคนต้องมาอยู่กับคนโรคจิตหมดอนาคตแบบนี้ มันอยากร้องไห้ น่าเสียดายไม่มีน้ำตา แต่ดันมีคราบเหนียวติดรองเท้า เอ๊ะ นี่มันคราบอะไรเนี่ย เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ รองเท้าแก้วอยากกัด แต่มันมีเงื่อนไขรองเท้าจะกัดได้ เมื่อของที่ใส่ใหญ่เกินขนาด น่าเสียดาย นี่มันเล็กเกินไป ไม่งั้นมันจะกัดให้ระบมเลย น้องสล็อตเกือบพากย์ไม่ได้ครับ ระหว่างพากย์ก็แบบเหมือนจะขำออกมาครับ คือมันมีมุกฮาๆบางอย่างที่แบบมันมีความทะลึ่งตึงตัง แต่มันก็ดูน่ารักดีก็เลยไม่ได้ตัดออกให้เพื่อนๆนะครับ ก็ทุกอย่างก็คือตามในนิยายเลย หากเพื่อนๆอยากรู้ว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงก็สามารถไปหามาอ่านได้ก่อนเลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ